โอ้ หน้าตาอร่อยมาก เออ เก่งจังเลย ออกมาหมด อ่ำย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 ำ
อ้าม
ยำ อ้ำ
อ้าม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 อร่อยจังเลยค่ะ
อ้ำอ้ำ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออ อร่อยจังเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยอ่ะอีกอ่ะอีกอร่อยจังอร่อยจัง
อ่ะอีกหน่อยนะ งำงำงำ
อร่อยจังอ้าปากอ้า
อ่า อ้ามอ้ามเลยลูกอ้า
อ้าปากอ้า
ม
ม
เบ เก่
เก่งจังเลยค่ะ
เก่
เออ
งอ่ำงำงำอ่ะกลืนแล้วลูกกลืนแล้วงำงำเออเคี้ยวเคี้ยวเก่งจังเลย
อืม
เออ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เออเก่งเก่งเก่ง เออเออนิดนึงก็ยังดีลูก เก่งจังเล
อืมเก่งจังเลยค่ะ
ย อ้ำอ้ำอ้ำ
อ้าปากอ้าปากอ้าม
อ้ำอ้ำเร็วอ้ำอ้าแล้วอ้าอ้า
อ้ำอ้ำอ้าอ้า อ้า
อ้ำ เอ้ยเป็นไงหวานไหมลูกหวานไหม มันหวานแสนอร่อย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เออ
อ้ามอ้ำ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 
อ้ำ อ้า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 ปากเลยอ้า
อ้ำ
ม เย
อืมเก่ง้จังเล
เออ
ย อร่อยจังเลยค่ะ
ยำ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 
เนาะ อร่อยจังเลยค่ะ
มัมมัมลูกมัมมัม
อร่อย
อะมัมมัมเออเก่งเก่งกลืนลูกกลืน งำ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  งำงำ เออก็ได้บ้างแล้วล่ะ
อืม
อ้ำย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 ำ ยำยำยำ อ่าอ่าอ่า
อ้าม
ต้อง entertain เนาะ
เออ
เออเก่งจังเล
อร่อยจังเลยค่ะ
ยเก่งจังเล
อร่อยจังเลยค่ะ
ย เก่งจังเลยอร่อยไหมคะ อามอามอามลูกอา อา อาอาอาม เย่อร่อยจังเย่ ยิ้ม เก่งจังเลย โอ้ อ้าวกลืนหน่อยลูกกลืนหน่อย เอ้ย
เก่งจังเลย
ออกมาหมด เก่งจังเลยไม่เคยกลืนเลยเก่งอะไม่เคยกลืนเลยอ่ะ
ค่ะ